การประชุมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมการนำเสนอและวิพากษ์หน่วย และแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Quarter ที่ สอง เรื่อง Smart Healthy แรงดี TKR ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมจตุรมิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต สาม โดยนางสาวรัชดามาศ ไชยทิพย์
สร้างสุขภาวะทางกายและใจค่ะค่ะ ก็จะเป็น Smart Healthy ค่ะ ซึ่งจะเน้นไปที่วิทยาศาสตร์ แล้วก็สุขะเน้น
ยังตั้งไข่
วิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ
เก้าเลย
แล้วก็มีเสริมเรื่องของสังคม แล้วก็ศิลปะเสริมเข้ามาค่ะ
มันเดินได้แต่มันต้องไถอันนั้นไปอ่ะ
ค่ะซึ่งต่อจากในใน quarter ที่แล้วเป็นบูรณาการเกี่ยวกับสังคมศิลปะ
มันไถอันนี้น่ะแมวมาจับมาจับอ่า
ก็จะมีการให้
ไม่ไม่ใช่รถตะกร้าผ้า
ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็เรื่องของการทำอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ซึ่งจากที่ได้ reflection กับเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองแล้ว คือเขาชอบทำกิจกรรมเหล่านี้มากค่ะ เขาบอกว่าเขารู้สึกชอบแล้วก็ชอบไตร่ตรอง อาจจะมีทั้ง fake news ด้วย ซึ่งตัวนี้เขาก็ต้องเอ่อรู้จักพิจารณาไตร่ตรองเรื่องของการเสพสื่อต่างๆเนี่ยค่ะ ซึ่งในช่วงวันหยุดยาวเขาอาจจะอยู่กับบางส่วนที่เขามีเทคโนโลยีของเขาเอง เขาอาจจะอยู่กับส่วนนี้มากเกินไปค่ะค่ะ ในบางครั้งมวลพลังงานในร่างกายของเขาเองค่ะ เขาอาจจะไม่ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยค่ะ เช่นก็การเล่นกีฬาแทนการเล่นเกมจากโทรศัพท์ค่ะ การทำอาหารรับประทานเอง แทนการซื้อจากร้านสะดวกซื้อค่ะ จึงมีความเอ่อซึ่งนักเรียนป สาม ค่ะ ก็ดำเนินชีวิตตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปค่ะ ขาดการเอาใจใส่ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นทำให้มีสุขภาพที่ไม่สมดุลต่างค่ะ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมค่ะค่ะ ความคิดรวบยอดนะคะ หรือว่า concept อะค่ะ การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ค่ะ มีปัจจัยที่สำคัญ คืออาหารและการออกกำลังกาย รวมถึงอากาศน้ำ ซึ่งการเคลื่อนไหวของร่างกายใช้ลักษณะการเคลื่อนไหวแบบมีทั้งแบบบังคับทิศทางและการออกแรงกระทำต่อวัตถุ และทำกิจกรรมต่างๆ เช่นกีฬา การทำงานบ้าน ทำงานสวน เป็นต้นนะคะ โดยมนุษย์เราก็จะใช้ประโยชน์จากพลังงานรอบตัวในการดำรงชีวิต เช่น พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานน้ำ และลม ซึ่งตัว concept ตัวนี้มาจากโครงสร้างคำอธิบาย โครงสร้างรายวิชา โครงสร้างอะไรนะ ที่เป็นอ๋อตารางวิเคราะห์อะค่ะค่ะก็จะดึงที่มีความเชื่อมโยงกับสมรรถนะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ในวิทยาศาสตร์อะค่ะซึ่งแล้วก็ตัวชี้วัด ตัวชี้วัด
ระหว่างทางกับปลายระหว่างทางกับปลายทาง
ต้นทาง ตัวชี้วัดปลายทางระหว่างทางค่ะตัวชี้วัดระหว่างทางแล้วก็ปลายทางค่ะในส่วนของวิทยาศาสตร์สุขะ สังคมศิลปะถ้าเข้าไปดูแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การเรื่องของแรงแรงดึงแรงผลักแรงแม่เหล็กเรื่องของพลังงานน้ำพลังงานแสงอย่างเงี้ยค่ะพลังงานไฟฟ้าค่ะ ค่ะ ซึ่งจะมีความเชื่อมโยงกันค่ะแล้วก็ ก็ ตัวนี้ก็จึง นำมาสู่ตัวความคิดรวบยอดนี้ค่ะให้กระชับลงค่ะค่ะ ในการสร้างสุขภาวะทางกายใจค่ะแล้วก็มีเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งอยู่ร่วมกับ ธรรมชาติ เข้าร่วมแต่ว่ามีนักกีฬาที่เขาอายุ ยังน้อยอยู่ ก็อายุประมาณสิบสองอยู่ในระดับประถมก็ให้เขาได้เห็นการแข่งขันของกีฬาของเด็กคนนั้นนะคะเด็กไทยซึ่งอายุราวๆใกล้เคียงกับเขาก็สามารถที่จะไป กีฬาระดับโลกได้ค่ะ ค่ะให้เขาได้ดูวิดีโอการแข่งขัน วิเคราะห์แล้วก็ตั้งคำถาม ถึงการเจริญเติบโตของร่างกายนักกีฬาแต่ละคนค่ะว่าทำไมถึงสามารถที่จะไปถึงสภาพปัญหาตั้งคำถามปัญหาน้ำในปัจจุบันการขาดแคลนน้ำหรือปัญหา น้ำที่เกิดขึ้นเอ่อหรือในโรงเรียนเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราก็ออกแบบสำรวจแหล่งน้ำในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนค่ะมีแหล่งน้ำแบบไหนบ้างแบบ แบบไหน เอ่อ แบบไหนที่ที่ส่งผลดีต่อ ต่อสิ่งแวดล้อมหรือต่อตัวเขาเองอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทดลองสมบัติคุณภาพของน้ำค่ะ ออกแบบแล้วก็ลงมือทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของเขาเองค่ะ ในสถานการณ์ที่สี่ต่อเรื่องของน้ำนอกจาก น้ำแล้วมนุษย์ก็ต้องการอากาศค่ะอากาศที่ดีมีอากาศดีชีวิตมีสุขค่ะตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวชี้วัดเรื่องของพลังงานลมค่ะอากาศการระบุสภาพปัญหาอากาศมลพิษทางอากาศค่ะ ให้เขาได้ศึกษาปัญหาแล้วก็ตั้งคำถามถึงสภาพอากาศค่ะ ส่วนประกอบของอากาศความสำคัญของอากาศแล้วก็นำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาของอากาศ ทดลองอธิบายการเคลื่อนที่ของอากาศ แล้วก็ออกแบบลงมือทำของเล่นที่ใช้ประโยชน์จากลมค่ะให้เขาได้เอ่อ ได้ลงมือทำของเล่นที่มีส่วน เกี่ยวข้องแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากลมตัวนี้ด้วยตัวเองค่ะโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ตัวนี้ด้วยค่ะ โจทย์ที่ห้าค่ะก็ในเรื่องของการออกแรงค่ะ ร้อยเรียงเรื่องของปัจจัยการเติบโตของมนุษย์ค่ะนอกจากทานอาหารดื่มน้ำอากาศแล้วก็ต้องมีการออกแรงค่ะออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องของโจทย์กีฬาหรรษาค่ะให้เขาได้ตัวนี้จะเป็นตัวชี้วัดเรื่องของแรงแล้วก็ แรงพวกแรงดึงแรงผลัก แรงสัมผัสแล้วก็แรงไม่สัมผัสในตัวชี้วัดของวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ ให้เขาได้ศึกษาแรงผลักแรงดึง วิเคราะห์ตั้งคำถามจัดประเภทกีฬาที่ใช้แรงดึงแรงผลักหรือแรงไม่สัมผัส แรงสัม แรงกีฬาไหนใช้แรงสัมผัสไม่สัมผัสค่ะแล้วก็ออกแบบ แรงในการเล่นกีฬาตามที่เขาสนใจค่ะค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ก็ยังคงต่อเนื่องของเกี่ยวกับการออกแรงเช่นเดิมค่ะแต่เป็นออกแรงเอ่อให้ชื่อโจทย์ว่าเป็นออกแรงดีค่ะ เอ่อเป็น นอกจากแรง แรงสัมผัสไม่สัมผัสแล้ว ยังจะมีที่เอ่อมีเรื่องของแรงไฟฟ้าสถิต แรงโน้มถ่วงของโลกค่ะที่ ที่ก็จะมีเสริมเพิ่มเติมก็จะเชื่อมมาจากวีคที่ห้าค่ะ ให้จัดประเภทกิจกรรมแรงในชีวิตประจำวันที่ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกแรงไฟฟ้าสถิตแล้วก็ออกแบบ ออกแรงในการเล่นกีฬาที่ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็แรงไฟฟ้าสถิตค่ะ จากนั้นก็ reflection ทุกๆวีคจะมีการ reflection ค่ะ สัปดาห์ที่เจ็ดค่ะก็จะเป็นเรื่องของการเล่นมีออกแรงเล่นกีฬาแต่มันก็จะเป็นเล่นเอ่อ เล่นให้ชื่อโจทย์ว่าเป็นเล่นดีพาสนุกค่ะ เป็นเรื่องของเจาะไปที่ตัวชี้วัดเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อแรง แรงของแม่เหล็กค่ะตัวนี้จะอยู่ในตัวชี้วัดของวิทยาศาสตร์ค่ะ เหมือนกันค่ะแรงแม่เหล็กจะเป็นเรื่องของแรงผลักแรงดูดเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าก็จะเจาะเรื่องของ ที่เป็นใช้พลังงานของแม่เหล็กค่ะ ให้เขาได้ตั้งคำถาม ของเล่นที่ใช้แรงแม่เหล็กค่ะออกแบบแล้วก็ลงมือทำของเล่นที่ใช้แรงแม่เหล็กทดลองเล่นเกมจากของเล่นในแรงแม่เหล็กค่ะ ตัวอื่นๆนะคะตัวนี้อยากจะให้เขาได้ออกแรงใช้แรงดึงแรงผลักในการซักผ้าแต่ว่าซักให้เขาได้ออกแรงในการซักผ้าแบบมือค่ะ แล้วก็ รีดผ้า ซักแล้วก็คือใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ตากแล้วก็ใช้เรื่องของ พลังงานไฟฟ้าคือการรีดผ้ารู้จักรีดผ้าแต่ว่าก็อยู่ในเรื่องของ เอ่อใช้อย่างปลอดภัยใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยให้เขาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าจาก ความร้อน เอ่อจากไฟฟ้าแปลงเป็นความร้อนนะคะ จากเตารีดเนี่ยค่ะให้เขาได้ลงมือทำเอง จากนั้นเมื่อเป็นงานบ้านเสร็จแล้วก็มาสู่งานสวนค่ะก็เรื่องของเอ่อการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะสำรวจ สำรวจพืชสิ่งแวดล้อมใน ในท้องถิ่นหรือในโรงเรียนในชุมชนตัวเองเนี่ยค่ะแล้วก็มาออกแบบกระถาง ปลูกพืชหรือไม้ดอกไม้ประดับสำหรับปลูกพืชในตัวนี้จะให้โจทย์เป็นเรื่องของการใช้พื้นที่ที่จำกัด ว่าจะต้องออกแบบปลูกอย่างไรเนี่ยค่ะแล้วก็ตั้งคำถามเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็มนุษย์ต้องการปัจจัยอะไรใดบ้างเหมือนกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อโฮมค่ะการเปิดบ้านการเรียนรู้ค่ะสรุปการเรียนรู้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ก็จะออกแบบเป็นเป็นเป็น loop เช่นเดียวกันค่ะ แต่เอาลองเอามาวางในตารางให้เป็นเป็น input process output แล้วก็ outcome ค่ะค่ะนี่เลยค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนอันนี้คุณครูบัวพูดถึงเรื่องของครอบครัวเห็นไหมคะในส่วนของโครงสร้าง สิ่งที่เราจะสามารถทำได้ น่าจะเป็นที่โรงเรียน เพราะว่าในนี้ครูบัวเขียนว่าระบบนิเวศในครอบครัวสังคม แล้วอันที่สองก็ครอบครัวไม่กำหนด ทีนี้เราก็ไปเพิ่มอีกหนึ่งช้อยให้เป็นว่าการจัดการจัดการศึกษาของโรงเรียนนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องสุขภาวะก็ไปเพิ่มตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ในครอบครัวของเขาได้อย่างเงี้ยอ่ามีมีโรงเรียนที่ที่ที่จัดให้เขาได้ก็ผู้ปกครองอาจจะมาเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนเสริมอย่างนี้นะคะ
เราเพิ่มจากสร้างระบบนิเวศที่เหมาะสม เช่น
อ่าครูบัวไปใส่ข้างหน้าด้วยว่าโรงเรียนอ่ามันจะเป็นหรือใช้คำว่าจะใช้คำว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษาก็ได้อะค่ะ ตรงสิ่งที่เป็นอยู่ก็ไปเพิ่มเหมือนกัน ว่าตอนนี้สถานศึกษาอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญยังไม่ได้จัดระบบการเรียนรู้ให้เห็นถึงคุณค่าในการออกกำลังกายการอะไรสุขภาวะก็ไปเพิ่มเข้าส่วนนี้อะค่ะที่ที่เห็น แล้วก็มันมีมันมีการเชื่อมคำอะไรครูบัวกลับไปอ่านดูใหม่นะคะมันมีมันมีหล่นหายไปบ้างครูพิมพ์แก้ไปเลยนะคะก็เลยจำไม่ได้ว่าตรงไหนทีนี้ไปดูตรง purpose น่าจะหล่นคำว่าเป็นไหมอ่าตรงไหนไปบ้างแล้วเดี๋ยวครูบัวค่อยกลับไปดูนะคะใช่อยู่ในไดเลยทีนี้จากที่เหมือนเมื่อวานที่เราวิเคราะห์กันเนาะเรื่องการวัดและประเมินผลเวลาเวลาที่คุณครูไปบรรจุไว้ในแผนคุณครูก็ให้มันปรากฏตอนที่เราเสร็จแล้วนะคะบันทึกหลังสอนแล้วก็ปรากฏเกณฑ์การวัดและประเมินผลบันทึกคะแนนของเราเอาไว้ในข้างหลังข้างหลังแผนของเราแต่ละสัปดาห์ด้วยนะคะเพราะเราเราจะต้องมีจะต้องปรากฏเวลาเราจัดกิจกรรมเสร็จแล้วเราก็จะมีสิ่งเหล่านั้นที่ปรากฏเพราะเวลาตอนมามารู้เสร็จเราบันทึกหลังสอนเสร็จเราก็จะต้องมีแบบบันทึกของเราตามที่เรากำหนดเอาไว้ตามจุดประสงค์เชิงสมรรถนะของเราว่าผู้เรียนเราได้อะไรเรากำหนดเกณฑ์รูบิกไว้ที่ระดับไหนเราก็จะต้องมีบันทึกร่องรอยให้มันปรากฏอยู่ในแผนของเรานะเวลาที่เราจัดกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เรา นำไปพัฒนาหน่วย เราจะมองเห็นว่าในระหว่างที่เราจัดกิจกรรมเราตอนเราคิด เราอาจจะคิดว่ามันโอเคแล้ว แต่ตอนเราไปสอนมันอาจจะไม่ใช่ พอเราได้กลับมาอ่านอีก เราจะได้นึกออกแล้วเราก็จะปรับให้มันดีขึ้นนะคะใน ในรอบถัดๆไปค่ะ
เป็น อ่าเป็นหน่วยที่ น่าสนใจนะครับก็ ในการชงมันจะบอกว่าการในในวิเวกเนี่ยที่เรา สร้างแรงบันดาลใจก็ต้องให้มัน มันสามารถที่จะกระตุ้นเด็กในการที่จะให้เขาอยากเรียนในอีก แปดเก้าสัปดาห์ต่อไปนะครับในการทำไทม์ไลน์ คือทุกๆอย่างเนี่ยบางทีอาจจะเปลี่ยนหน่วยก็ได้บางทีครูบางคนจะยึดติดกับหน่วยที่ครูตั้งไป แต่พอเราไปทำไปทำจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตามที่เด็กเขาเรียนคล้องต้องกัน อะไรเงี้ยอันนี้คือคือสิ่งที่เด็กก็จะจดจำไปตลอดชีวิตว่าอ้าวหน่วยนี้สร้างประสบการณ์ชีวิตเราเรื่องอะไรบ้าง นะเพราะ พี บี เอ็ม เราจะเน้นเรื่องการประสบการณ์ชีวิตจริงๆนะครับ เวลาไปเกิดสถานการณ์เนี้ยเราจะแก้ปัญหายังไง นะครับเพราะฉะนั้นการการตั้งหน่วยโดยเฉพาะ
แรกเลยก็คือชื่นชมคุณครูรัชดามาศนะคะ มาโดยตลอดเพราะว่าน้องจะเป็นผู้ที่ อาสานำเสนอแผนในทุกครั้งที่มีการวิพากษ์แผน ที่เข้าร่วมการวิพากษ์แผน นะคะในครั้งนี้นะคะแผน Smart Healthy นะคะแรงดี ที เค อาร์ ก็ เกิดการขับเคลื่อนเนื่องจากว่า เด็กป สาม โรงเรียนบ้านตะเคียนราม นะคะต้องการมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะคุณครูก็จับประเด็นตัวนี้ มาใส่กับการเรียนรู้นะคะซึ่ง คุณครูเพ็ญประภัยได้เติมเต็มในส่วนที่ ตกหล่นไปบ้างแล้วนะคะท่านผอ.ก็ เติมเต็ม ให้สมบูรณ์แล้วนะคะเป็นแผนที่คิดว่าที่ดีที่สุดในขณะนี้ที่ที่เรามีนะคะเพราะฉะนั้นขอชื่นชมน้องบัวขอเสียงปรบมือให้น้องบัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในเฟซโอลิมปิกเลยใช่ไหม ตอนนี้ถึงซีเกมใช่ไหมมีซีเกม
โหลด อ่าเราเลือกเดือนได้เลยครับว่าเดือนเดือนนี้ถึงเดือนนี้แปลว่าใช้ได้ที่ที่ถามเมื่อกี้ อ่ามัน โหลดเป็น พี ดี เอฟ ครับ ครับ รายงานประจำเดือนข้างล่างครับ เวลาเรียนก็เลือกรายงาน อันนี้มันก็จะขึ้นให้เลยวันไหนมาวันไหนไม่มา ก็ดี ไอ้วันหยุดวัน
อย่างนะคะ ตั้งแต่มาได้มาบรรจุที่นี่นะคะ หลาย ๆ อย่างก็ได้ถามพี่บัว ได้เรื่องได้ราวอยู่บ้าง <laughs> ก็ค่ะก็ ในเนื้อหานี้ ใน quarter นี้หนูก็มีส่วนได้รับผิดชอบนะคะ ดูแล นักเรียนป สาม ด้วยนะคะสามคาบ ก็ ค่ะก็ แผนก็ค่อนข้างดีแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์มากกว่านี้
เป็นฟอนต์สารบัญ
ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นสารบัญ
ก็ขอชื่นชมน้องบัวนะคะ
ใช้ฟอนต์ทำไม
ก็
เนี่ยผมต้องมานั่ง
ดูจากแผนในทุกๆ quarter นะคะของน้องบัวนะคะ
ต้องมานั่งเปลี่ยนฟอนต์
ก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนะคะ
เต้ครับ
แล้วก็ละเอียด บางทีดูไปก็เอ้า
ต้องมานั่งเปลี่ยนเป็นฟอนต์สารบัญ
เขาคิดได้ไงอะไรเงี้ย อย่างทำเป็น chapter เป็น week หนึ่ง week สอง week สามก็จะไล่ตามกิจกรรม บางที ครูแมว ครูแมวนั่งฟังอยู่ครูแมวก็คิดว่าจะมาปรับเป็นแผนของตัวเอง แต่ก็ยังทำไม่ได้เหมือนน้องนะคะ อ่าอย่างแผนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องแรงนะคะ ของครูแมวนะคะใน quarter ที่สองก็จะเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วง น้ำหนัก แล้วก็ตัวกลางของแสงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ quarter นี้ ซึ่งก็จะต่อเนื่องเหมือนกันกับของน้องบัวนะคะ จะคล้ายๆกัน เทอมที่แล้ว quarter ที่แล้วนะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับการทำขนม ซึ่งจากที่ได้อบรม เอ ไอ รอบเมื่อกี้นะคะ ที่ว่าเอามาทำเป็นนวัตกรรมนะคะ ครูแมวก็จับมาใส่กับการทำขนม ของ quarter ที่แล้ว เพื่อที่จะ ให้มาเชื่อมโยงถึงเรื่องน้ำหนัก นะคะ เวลาที่เด็กๆทำขนม อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ย พาเด็กๆทำขนมบัวลอยนะคะ มันก็จะเชื่อมไปถึงความหนาแน่น เวลาที่เด็กปั้นแป้งโยนลงน้ำอ่าทำไมตอนแรกมันถึงจม มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงแรงโน้มถ่วง นะคะ แล้วก็เวลาที่ทำไมเขาถึงลอยขึ้นมาเมื่อมันสุกแล้ว นั่นก็เราก็จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องความหนาแน่นของมวลได้นะคะ ส่วนเรื่องของอ ตัวกลางของแสงเนี่ย ครูแมวก็กำลังคิดอยู่ว่า จะว่าจะพาเด็กๆทำอะไรนะคะ ก็คือให้เขาออกแบบทำ ก็จะพาเด็กทำสื่อ ก็จะต้องมีพวกแผ่นพลาสติกใส แผ่นพลาสติกสี แล้วก็ตัวกลางทึบแสงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้ประกายความคิดจากน้องบัวนะคะ แล้วก็มาพูดเชื่อมโยงถึง วิชาพละใช่ไหมคะ อ่ะก็ถึงกิจกรรมกีฬา ซึ่งตัวนี้ครูแมวก็จะ เอาแนวคิดของน้องบัวนะคะ ไป บรรจุลงใน ตารางแต่ละวิคนะคะ ก็ ขอชื่นชมน้องบัวมากๆเลยนะคะ ก็จะได้แนวคิดอย่างเยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับในหน่วย Smart Healthy แรงดี ที เค อาร์ นะคะ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆเอ่อ ทุกๆการเติมเต็ม ทุกๆการชื่นชม ทุกๆกำลังใจค่ะ ในการเอ่อต่อต่อเติมในหน่วยนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคณะทำงาน งานบริหารงานวิชาการโรงเรียนบ้านตะเคียนราม